ชุมชนมีสุข
จากปัญหาด้านสุขภาพจากการใช้สารเคมีของชุมชน ทำให้สมาชิกรวมตัวกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หันมาทำเกษตรอินทรีย์ โดยได้รับการสนับสนุนด้านองค์ความรู้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง เพื่อลดต้นทุน ซึ่งผลผลิตหลักของกลุ่มคือฝรั่ง ที่สามารถพัฒนาคุณภาพ จนได้มาตรฐาน ไอฟอม Organic Thailand และ พี จี เอส รวบรวมส่งจำหน่ายที่ห้างโมเดิร์นเทรด ทำให้สมาชิกกำหนดราคาเองได้ และมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้มีฝรั่งอยู่ในกลุ่มเราประมาณ สองร้อย กว่าไร่ แล้วก็มีนาข้าว มีผัก ผักเนี่ยเราไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพหลักก็คือปลูกไปกินกันเอง แล้วเหลือเราก็แบ่งปันกันแลกเปลี่ยนกันที่เหลือจากนั้นเราก็ขาย
ส่วนเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับก็สามารถลดต้นทุนได้ส่วนของราคาช่องทางการตลาดนี่ก็มีไม่จำกัดทำให้รายได้ของเกษตรกรมีรายได้สูงตามไปด้วย
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร